รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกวันนี้เนี่ยอาหารบางอย่างเนี่ยก็ยังต้องใช้มือกินมันถึงจะได้
เช่น
รสชาติ
such as
สปาเกตตี
with your hand
No just kidding คำว่าข้าวเนี่ยนะฮะคนจีนใช้คำว่าหมี่
หมี
เวลาคนไทยฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเอ๊ะหมี่เนี่ยมันน่าจะหมายถึงบะหมี่หรือเปล่าคนจีนสมมุติถ้าเราไปแถวเยาวราชเนี่ยนะเวลาแบบเขารู้สึกว่าดีปุ๊บเขาจะบอกห่อ ห่อก็คือ good คำว่าฉาวนี่แปลว่า ผัด
ฮะฮะ
นี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นําศิริกุล รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิมและพบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ในจีนจำเป็น สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมเนาะเรายังอยู่กับครูพี่สแตมนะครับ
ใช่ค่ะ
กับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์นะฮะวันนี้ครูพี่สแตมนะครับมีอะไรจะพูดคุยกับผมบ้าง
Yes, I would like to talk about table etiquette today.
พี่สแตมอยากจะพูดถึงมารยาทบนโต๊ะอาหารใช่ไหมฮะเพราะเมื่อกี้เวลาทานข้าวด้วยกันมาเนี่ย
ใช่
พี่สแตมรู้สึกว่าผมไม่มีมารยาทใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ No manners.
<laughs> โอเคเพราะว่ามีหลายอย่างนะที่ยอมรับว่าทั้งฝั่งไทยก็อย่างหนึ่งตะวันตกก็อย่างหนึ่งตะวันออกก็อย่างหนึ่งที่เรามีมารยาทบนโต๊ะอาหารที่แตกต่างกัน
อืม
แล้วบางทีเราจะมองว่าเฮ้ยโอ้โหนี่แบบไม่มีมารยาทเลยทำไมทำอย่างเงี้ยแต่บางทีเราจะเอามาตรฐานของเราไปตัดสินเขามันก็ไม่ได้นะเช่นอะไรรู้ไหมสมมติว่า
ใช่ ใช่ Yeah.
เราเนี่ยไม่ได้ใช้มือกินข้าวใช่ไหมเราจะไปบอกว่า บางชนชาติที่เขาใช้มือทานข้าวเงี้ยเฮ้ยไอ้นี่ทำไมมันแบบ ไม่อารยะเลยอ่ะอย่างงี้ไม่ถูกต้อง
อืม
นะฮะเมื่อก่อนคนไทยเราก็ใช้มือกินข้าวนะ
Yeah ใช่ใช่
ทุกวันนี้เนี่ยอาหารบางอย่างเนี่ยก็ยังต้องใช้มือกินมันถึงจะได้
เช่น
รสชาติ
such as
สปาเกตตี
with your hand
No just kidding นะ
ข้าวเหนียวดีกว่า
เช่นสมมติว่าอาหารอีสานนะครับ东北菜นะไทยกัว东北菜ข้าวเหนียวก็จะใช้ข้าวเหนียวนี่ภาษาจีนเรียกว่าน่วหมี่นะครับ
Yes. น่วม
โอเค and how about English?
Sticky rice.
Sticky rice โอ้เพิ่งสังเกตว่าโครงสร้างของคำเนี่ยเหมือนกันเลยนะ
อืม
การสร้างคำในภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนกับภาษาจีนนะ
Yes.
แต่ว่าตรงกันข้ามกับภาษาไทย
Yes, it's the opposite.
ใช่ป่ะสมมติถ้าผมยกตัวอย่างเช่นคำว่าเอาแค่คำว่าข้าวเหนียวก่อนนะท่านผู้ชมจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะ ข้าวเหนียวเนี่ยคนไทยเราเนี่ยเอาข้าวขึ้นมาก่อน
Yes, so rice.
Yeah ข้าวก่อนแล้วตามด้วยเหนียว
Sticky.
แต่ถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่สแตม
It switches. So it goes sticky rice.
โอเค
เหนียวข้าว
เฮ้ย ข้าวเหนียวมาก่อนเว้ยอันนี้คือในภาษาอังกฤษนะฮะ
Mm.
พูดถึงอะไรเป็นหลักเนี่ยเวลาเราสร้างคำเนี่ยให้เอาหลักไว้ข้างหลังนะเสร็จแล้วคำขยายไว้ข้างหน้าภาษาจีนเนี่ยก็เหมือนกับภาษาอังกฤษนะครับเราก็จะเอาคำว่าเหนียวขึ้นก่อนเพราะว่าคำว่าข้าวอยู่ข้างหลัง
Yes.
คำว่าข้าวเนี่ยนะฮะคนจีนใช้คำว่าหมี่
Me.
เวลาคนไทยฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเอ๊ะหมี่เนี่ยมันน่าจะหมายถึงบะหมี่หรือเปล่า
Yes, that's what I thought.
Yeah มันคือสิ่งที่ครูพี่แซมก็คิดและผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คิดแต่คำว่าบะหมี่ที่คนไทยเราพูดกันเนี่ยที่เป็นเส้นๆเนี่ยนะฮะมันคือสำเนียงแต้จิ๋ว
Mm.
เจียก๋วยเตี๋ยวเจียบะหมี่
Mm.
นะครับแต่ว่าคำว่าหมี่ในภาษากลางจริงๆจะแปลว่าข้าวนะครับข้าว is หมี่นะครับเป็นอาหารตระกูลแป้งนะครับส่วนถ้าเราเติมคำว่า
Mm.
sticky ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
Mm.
ไอ้คำว่าเหนียวเนี่ยแปลเป็นภาษาจีนนี่ยิ่งง่ายเลยแต่จะไปใช้กับขี้เหนียวไม่ได้นะดินเหนียวก็ไม่ได้นะ
Mm. เหนียวเนี่ย
ใช้ได้กับข้าวเหนียวอย่างเดียวนะฮะใช้คำว่านัว
Mm. นัว
โอเคนัวนี่หมายถึง adjective ไม่ใช่กริยานะฮะ
Mm.
รู้ จัก
There's no word for that in English. นัวนัว
นัวนัวนัวเหรอ
I think
ทำไมคนฝรั่งเขาไม่นัวกันเหรอ
<laughs> the closest maybe umami, นัวนัว maybe,
อูมามิ
but it's Japanese.
I know
Yeah.
เอ่อ
I'm not sure.
มัน ไม่ใช่ว่าคำศัพท์ในแต่ละประเทศอ่ะ
Mm.
มันจะสามารถบัญญัติได้ตรงๆนะอย่างเช่นเนี่ยคำว่านัวเวลาคุณไปกินส้มตำกินอาหารรู้สึกโอ้โหคนไทยบอกมันแซ่บมากเออ
Mm, mm,
เนี่ยมันแซ่บใช่ไหมภาษาอังกฤษพูดว่าไง
mm, mm, mm. แซ่บเหรอคะ
เออ
Oh, I would say it's like it's spicy, but oh, it's really good. Normally we just say like, oh, this is so good, or this is fire, fire, fire.
อ่าฮะ อืม
This is fire.
This is fire
It's a slang.
so มันเป็นคำแสลงนะครับที่พี่สแตมสอนเมื่อกี้คำว่า fire เนี่ย
Fire.
คือมันคือแปลว่าไฟถ้าแปลตรงๆตัว
Mm.
นะฮะแต่อย่าไปแปลว่าสมมติว่าเราไปกินอาหารแล้วบอกฝรั่งบอกนี่คือไฟไม่ใช่นะฮะแต่มันคืออะไรครับนี่มันแบบมันแซ่บมากใช่ไหม มันอร่อยมาก
Yeah, this is fire แซ่บมาก
แต่อย่างนี้ครับคำว่าแซ่บเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเผ็ดอย่างเดียว
Mm.
นะคือถ้าฝรั่งบางค่ามาฟังอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันต้องเป็น spicy แต่ความเป็นจริงแล้วคนไทยหมายถึงว่ามันแบบ tasty มากเลย
Oh, okay.
นึกออกไหมภาษาอังกฤษก็จะมีคำว่าอะไรที่มันบรรยายถึงคำว่า tasty
Tasty, yeah.
แล้วอะไรอีกอะไรอีก
So tasty, delicious,
อืม
maybe, but if you know, when you say it's spicy, there's another word in English as well, which is hot.
อืม hot
Yeah, so somebody can say hot,
โอเค
which means spicy. ไม่ใช่ว่าร้อนนะคะ
อืม ครับผม
อ่า
มี delicious มี tasty
Yes.
อันนี้เนี่ยก็คืออร่อยนะครับ
Ah,
อร่อยแซ่บนะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นภาษาจีนนะ
ah. อืม
เราควบคู่กันไปจะได้ไม่ลืม
อืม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 ลืมแล้วค่ะลืมแล้วค่ะ
นะเดี๋ยวผมก็จะลืมว่าเอ๊ะพี่สแตมพูดอะไรไปบ้างเนี่ยผมไม่ได้สอนนะฮะคนจีนเนี่ยนะครับก็มีคำศัพท์ที่บรรยายถึงความอร่อยเยอะเหมือนกัน แต่ง่ายที่สุดก็คือ好吃
好吃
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 yes หลายๆคนก็จะไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะสรุปผมเข่าหรือผมเห่ากันแน่
好吃
นะฮะผมเห่าห้องๆหรือเปล่าถ้าหากว่าเห่าเฉยๆเนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าจะออกแบบสำเนียงจีนแท้ๆเลยนะจีน
Oh. So if you're eating, what are you eating when you say this word? 好好吃
Everything can be 好吃
Everything?
Yeah, everything. Yeah, not just not เออมันก็คือแซ่บไง
Ah, ah, okay.
นึกออกไหม 好吃好吃好吃คำว่า好เนี่ยก็คือดีคือ good นะครับส่วนคำว่า吃เนี่ยก็คือกินแปลว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันกินแล้วมันรู้สึกดี
Mm,
แต่ไม่ได้หมายความว่ากินแล้วดีนะอันนั้นก็ไม่รู้
mm. Oh, okay. So just tasty.
Yeah, it's tasty.
Ah, but it might be bad for you. But
Maybe because most of the thing that is tasty
oh, mm,
is bad for your health
yes.
นะไอ้คำว่า好吃เนี่ยถ้าผมพูดแล้วอาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้นหู
Everything that's
แต่แปลเป็นภาษาที่คนไทยเราคุ้นเคยรู้จักคำว่าหอเจี๊ยะไหม
no.
Oh my god คนจีนสมมุติถ้าเราไปแถวเยาวราชเนี่ยนะเวลาแบบเขารู้สึกว่าดีปุ๊บเขาจะบอกฮ่อฮ่อก็คือ good ใช่ไหมดีไหมดีไหมฮ่อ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 ไม่ใช่เสียงหัวเราะนะครับฮ่อแปลว่า good นะครับส่วนเจี๊ยะเนี่ยแปลว่า eat มันก็คือแค่เปลี่ยนสำเนียงเท่านั้นเองนะครับสำเนียงแต้จิ๋วเรียกหอเจี๊ยะ
Mm.
สำเนียงจีนมาตรฐานเรียกว่า好吃
好吃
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 That's it.
Wait, wait. So ha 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 ha. It means good
Yes, that's good.
for any situation.
Any situation.
So somebody's watching us right now. They can say ha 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 ha
Yeah. ฮ่อ
to this podcast.
ใช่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  So this podcast is ฮ่อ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 แต่อันนี้เป็นสำเนียงแต้จิ๋วนะ แต่ถ้าหากว่าสำเนียงกลางเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากฮ่อเป็น
Ah. <laughs>
เฮ้ยนั่นซานตาคลอสแล้วนะก็ต้องเปลี่ยนเป็นเห่า
好
ใช่ สมมติอย่างนี้ถ้าพี่สแตมเนี่ยไปดูคอนเสิร์ต
ไม่ไปไหนเลยค่ะตอนนี้
เหรออดีตอดีตอดีตนะครับไปดูคอนเสิร์ตไปดูมวย ไปดูกีฬา
อืม
แล้วหรือไปดูทอล์กโชว์นะครับแล้วถ้าคนจีนเนี่ยเขาจะมีแบบว่า
อืม
response ที่ดีกับ
อ๋อเหมือนชอบ like
ใช่เวลา สมมติถ้าคุณชกได้ดีใช่ไหมเวลาชกเข้าไปหนึ่งหมัดปุ๊บเนี่ยคนไทยร้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ไหมคนจีนร้องเห่า
really like อ๋อ 好
เออใช่เขาจะเห่าทันทีเลย
โอ้
เออเห่านี่คือ good นะครับอย่างน้อยเนี่ยนะวันนี้เนี่ยคุณเรียนไปได้หนึ่งคำแล้วก็คือ 好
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 好นี่คือดีนะครับ 好吃คือ好吃คือ
ดี
tasty
好吃 tasty
ใช่อ่ะเมื่อกี้นี้จากแซบเนี่ยเราได้ไปแล้วนะแซบ
อืม
คุณพี่สแตมสอนไปสองคำ tasty
tasty
กับ delicious
delicious yes
นะฮะแล้วผมก็บอกว่า好吃
好吃
ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่สแตมบอกว่า it's fire right
It's fire.
it's fire
It's fire.
มันไฟลุกเลย
ใช
ทีนี้
่
ทำให้ท่านผู้ชมเคลียร์นิดหนึ่งนะครับว่าคำว่า fire ตัวนี้เนี่ยใช้กับเผ็ดหรือเปล่า
No, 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 no.
No คือความหมายเช่นเดียวกับ
Fire. ใช่ It's a slang. So it's a new slang actually. So it means cool or good.
อ๋อพูดง่ายๆคือสุดยอดอ่ะใช่
Ah,
ป่ะ
yes, like awesome.
คือไอเนี่ยมันสุดยอดเลย
ใช่ใช่สุดยอด
แล้วถ้าคุณเอาไปใช้กับฝรั่ง oh my god it's fire
ใช่ especially in America ที่อเมริกานะคะใช้ได้เลย
เออ อืม ครับ อืม
อืม
ใช้กับผู้หญิงได้ไหมสมมติถ้าหากว่าเออผมกับเพื่อนนั่งกันอยู่อย่างเงี้ย
อุ้ย She's
she's fire แต่ผมว่าเข้าใจนะ
<laughs>
oh my god เพราะโดยปกติ
ได้ค่ะ
she's hot
Ah, yes.
เออแบบโห แบบ
I think you can. I think you can.
เธอแซ่บมากเลยอ่ะใช่ไหม
Fire. Not she's on fire. คืออันนี้น่าจะแบบว่าต้องไปช่วยเขานะคะอันนี้
No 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 ใช่ใช่ถ้า she's on fire <laughs> อันนี้หมายถึงว่าคือไฟมันลุกท่วมตัวแล้วนะฮะ
อ่า แต่ก็มีคำหมายอีกนะคะ
อืม
on fire can also mean like when you are doing your job very well
ครับ
ตอนที่ทำงานแบบว่าดีมากเหมือนตอนนี้แหละค่ะที่เราทำงานกันเนี่ย
อืม เหรอนี่ดีแล้วเหรอนี่ดีแล้วเหรอ
เก่งมากเลยเก่งมากอะ
อ่าอ่า
you're on fire
ครับ
means you're very doing a good job.
เออมันแปลว่าอย่างนี้ได้ไหม เครื่องติดแล้ว
อืม
คล้ายไหม
kind of, yeah, but you're doing a good job เป็น compliment นะคะ
มันไม่ใช่แค่เครื่องติดนะ แต่หมายถึงต้องทำได้ดีด้วยใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบว่า awesome, you're doing a great job อย่างนี้เลยเป็น
อืม
compliment นะคะ
awesome ใช่ไหม
yeah
เยี่ยมเลย ทีนี้ใช้ชม oh you are on fire
อ่า ใช้ชมค่ะ Yeah, you're on fire today. แปลว่าวันเนี้ย
แต่ว่าไม่ใช่แบบ you are fire no ไม่ใช่นะ
No, fired. <laughs> Oh, you were fired. เราก็อาจจะโดน fire นะคะหลังจากนี้
เห็นไหม ว่าแค่คำว่า fire ที่แปลว่าไฟเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลย
Yes.
นะครับถ้าบอกว่า oh, she's fire แปลว่าโอ้โหแม่หญิงเนี่ยแซ่บเหลือเกินนะครับ
อืม
แต่ถ้า you are fire คือแบบว่าไล่ลื้อออกละ
Fired
ใช่ไหม
the มี the ด้วยนะคะพี่ป๊อป the
คือ เด็ดติดข้างหลัง you are fired
fired อ่า
นะ you are fired นะแปลว่าคุณโดนไล่ออกแล้ว
fired yes
แต่ถ้าหากว่าพูดอีกสถานการณ์หนึ่งเช่น
ใช่ อืม
oh my god you are awesome you are on fire
yes
นะฮะคือแบบเฮ้ยคุณเจ๋งมากเลยนะงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันสุดยอดมากเลยนะครับ
อืม
ภาษาจีนเนี่ยนะตัดกลับมาบ้างสมมุติถ้าหากว่าคุณจะโดนไล่ออก
อืมอืม เราจะโดนไหมคะวันเนี้ย
โดน คิดว่าโดนแน่
มาสาย
นะครับ炒鱿鱼
โอ้โห
งงไหม
อีกรอบ
炒鱿鱼คำว่า炒นี่แปลว่า ผัด
ฮะ
ผัดแบบ
ผัดไป <laughs>
Fire stir
Oh, like
นึกออกไหม ผัดแบบนี้ผัดแบบ นี้
oh, like deep, like frying,
ส่วนคำว่าโหยหยูนี่ แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่า
like frying.
squid
ผัด
ปลาหมึกปลาหมึก
อ๋อปลาหมึก squid.
understand ปลาหมึก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยฟังใหม่ๆก็จะงงว่าคุณผัดปลาหมึก เวลาเจ้านายเจ้า <laughs> ไม่ใช่เจ้านายเจ้านายมาบอกเราว่าเธอ หนี
อืม
โดนผัดปลาหมึกแล้วนะ
โอ้
อ๋อเจ้านายจะ
บอกหิวพอดีค่ะ
พาเราไปเลี้ยงหรือเปล่าใช่ไหมดีใจ
<laughs> อืม
ไม่ใช่นะฮะแต่คำว่าผัดปลาหมึกในที่นี้เนี่ยคือ
อืม
เวลาปลาหมึกไอ้นางสควิดเนี่ยนะครับมันลงกระทะไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันตัวหนวดเนี่ยนะ
อืม
เวลามันหงิกเนี่ยมันก็จะค่อยๆม้วนตัวกลับมา ลักษณะเนี่ยเหมือนการม้วนเสื่อ
อืม
เข้าใจไหมพองอปุ๊บคืออะไรครับคือม้วนกลับ
It curls.
yeah
It curls.
curls นะฮะก็จะม้วนกลับบ้านไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคำว่าเฉาโยหยูเนี่ยก็คือไล่ออกคือคุณกลับบ้านไปได้แล้ว
Oh, okay.
เข้าใจไหม
So squid returns home,
yeah returns home นะครับ
curls back home.
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเฉาโยหยูก็จึงเป็นสแลงเหมือนกันสแลงของจีนเหมือนกันว่าเอ้ย
For fire.
กลับบ้านไปได้แล้ว
Mm.
เข้าใจยัง
<laughs>
ยังอีกนิดนึง เดี๋ยวสักพักหนึ่งโดนไล่จริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับสำหรับ Culture Combat นะครับระหว่างครูพี่สแตมกับผมครูพี่ป๊อปหมดเวลาแล้วลากันไปก่อนพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ